วะบะเราะกาตุฮ์พี่น้องครับนี่เป็น อินทผลัมอัจวะนะครับจากตุนิเซียทั้งหมดที่พี่น้องเห็นนี่เราจะไปให้กับเด็กกำพร้า ครอบครัวยากจนเด็กยากไร้นะครับครอบครัวยากไร้นะครับที่ยะริงกับที่บางปูนะครับในช่วงของวันอีดินอัฎฮานะครับแล้วก็ ตอนนี้ทั้งหมดนี่นะฮะเราได้การบริจาคจากพี่น้องมาทั้งหมดสี่สิบเก้า กระปุกด้วยกันเรายังขาดอยู่อีกห้าสิบเอ็ดกระปุกนะอินชาอัลลอฮ์ จะขอดุอาต่ออัลเลาะห์นะครับให้ครบในเร็ววันนะครับจนกระทั่งเราครบหนึ่งร้อยกระปุกไปให้กับ ครอบครัวยากจนครอบครัวยากไร้ครอบครัวเด็กกำพร้านะครับหนึ่งร้อยครอบครัวอินชาอัลลอฮ์
Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu.